วันนี้วันที่ 12 สิงหา 2568 นะ ก็มาเข้าสวนทุเรียนกันครับ มากับทีมงานเสี่ยอาร์มหนามตึง ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเลยกันครับ ก็เดี๋ยวพามาดูพื้นของกัน เดี๋ยวเราจะมาตัดทุเรียนเอาไปลงกล่องนะ ก็น่าจะเป็นภาคใต้ จังหวัดเลยลงภาคใต้ครับ ทรงทุเรียนเขาสวย เดี๋ยวพามาดู อันนี้จะเป็นพื้นที่บนเขานะครับ สวนนี้ผมขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปีแรกที่เขาตัดลูกได้ ขึ้นมาแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็เจาะเช็คเนื้อไป ใดๆคือรูปทรงของเขาคือค่อนข้างสวยนะครับ พื้นของค่อนข้างสวย เปลือกไม่หนานะครับ อันนี้เจาะเช็คเนื้อจะเป็นเนื้อ2เสียงไม่ลง เจาะเช็คเนื้อชิมแป้งดู ก็หวานแล้ว แต่ว่าสียังเป็นคราบอยู่เพราะว่าเป็นหนามน้องเนื้อ2แต่ว่าหนามแก่กว่านี้ก็คือตัดได้แล้วเข้าเนื้อ1ก็ทรงประมาณนี้ หนามเขียวนะครับ ไม่ใช่หนามแดง ก็จะเป็นพื้นที่บนเขาขี่รถไถขึ้นมาครับ รถกระบะไม่สามารถขึ้นได้นะครับ รูปทรงทุเรียน สวย ทรงสวยมาก อันนี้ตัดไปแล้วมีดนึงเนี่ยครับ มีรอยตัดอยู่ เนี่ย ที่ร้านผมก็ขายอยู่ชุดที่แล้ว ยังไม่หมดนะ อันนี้ก็มาตัดมีดที่2มีดนี้จะได้จำนวนครับ ได้จำนวนเยอะ แล้วก็ทรงสวยๆเนี่ย คัด AB ไปลงกล่องครับ ตกไซส์ไว้ขายเอง เยอะอยู่นะครับ นู่นน่ะ ข้างล่างก็ดกเหมือนกัน นี่ครับ พื้นของแต่ละต้น แจ๋วเลยครับแบบนี้ คุ้มค่าเหนื่อยนะ โอ้โห แค่เดินขึ้นเนี่ยก็หอบละ อันนี้ต้นเล็กๆเอง ลูกดกซะด้วย แต่ว่าจะเป็นพื้นกลางๆถึงเล็ก ประมาณพื้นเบอร์ดีครับเนี่ย แถวๆ2โล อันนี้เป็นแถวๆ2โล น่าจะไปกล่องได้นะ ทรงได้อยู่ น้ำหนักก็ได้ แต่ว่าพื้นเล็กก็มีครับเนี่ย พื้นเล็ก โอ้ยเหนื่อย อย่างน้อยเล็กมันก็ดีกว่าเคโบนะครับ ถ้าจัมโบ้เนี่ยคือไปไม่รอด คนเหมายังไงก็แพ้ ทรงสวยมากเลย เนี่ย ทรงทุเรียนเขา หนามถี่ครับ หนามเปลือกบาง ก็จะมีทรงตกไซส์บ้าง ก็มีติดลาดำบ้าง แต่ว่าลาดำส่วนนี้ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ เขาน่าจะดูแลถึงนะ หนามเขียว เขาพ่นยาได้ครับ ลงมีดแล้วครับ ส่วนผมเป็นมือรับนะ มาช่วยรับ
อุ้ย
นั่นไง
ลำน้ำมันเล่นต่ำเลียดเอาทันที
ลูกทุเรียนอยู่ดีๆแท้ๆ ฝากถ่ายนะครับ ไปไหนพี่เจริญเหรอ
เออบ่ไอ้ทำบ่เป็นหนู
เอาจับอันนี้
มาว่า
ได้อยู่ที่เสียบไส้หรือเสียบยัง
เด็ก มัน กินข้าวพี่หนู
มันเสียบไส้หรือเสียบยัง กินเขาว่าเราใส่หัวที่เห็นอยู่คลิปมันใส่หัวโว้ มันเก๋กว่าน้ำเนาะมันตกใส่หัวหัวแตกหัว
ขึ้นไปแล้ว
เนี่ยนั่นเนาะ เกม
ดูคลิปนะ
วนโต
อันนี้โอ้ ทุเรียนโน่นหน้าคักเลย
นี่ก็ผมตั้มมาให้ได้ไหม ให้เราบอก
ตัดเสร็จแล้วครับ <coughs> ตอนนี้เวลา บ่ายสองครึ่ง ตัดเสร็จแล้ว ขนลงไปแล้วนะครับ 2-3 รอบแหละ มีสุกด้วย เนี่ยครับหลุดปิง แต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะมาก พื้นของก็ประมาณนี้ครับ ทรงก็สวยอยู่ ทรงสวยอยู่นะ สำหรับทุเรียนต้นสาวนะ พื้นก็ ไม่ใหญ่มากครับ พอดีพอดี แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ลงใต้นะครับ เพราะว่าของมัน จำนวนไม่เหมือนกับที่คิดไว้ จริงๆของมันมีจำนวน แต่ว่า มันแก่ไม่พร้อมกันครับ มันหลายรุ่น <coughs> เดี๋ยวลงไปดูพื้นของข้างล่างกันว่า ได้ของกี่ร้อยโล ถึงตันไหมไม่รู้ เรามาถึงข้างล่างแล้วครับ มาดูพื้นของกันหน่อย ได้ประมาณแถวๆ1 ตันนะครับ พื้นของประมาณนี้ ก็ อันนี้ตัดลงมายังไงก็มาอย่างนั้นครับ ยังไม่ได้แยกเบอร์ ก็ถือว่าสวยอยู่ แต่ถ้าต้นมีอายุกว่านี้ ผมว่าน่าจะปิ๊งเลย มีแต่ทรง AB เท่านั้นแหละผมว่านะ นะครับ ตกไซส์ก็จะเป็นตกไซส์สวยนะ ถ้าต้นมีอายุกว่านี้ ก็รอดูอีกสัก3 ปี ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะเนี่ย สวยๆ ยังตัดไม่หมดนะครับ ส่วนนี้ได้เยอะ แต่ว่ามันตัดไม่ได้จำนวน มันแก่ไม่พร้อมกัน มีหลายรุ่น